สวัสดีค่ะ ช่อง Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำเบคอนพันเห็ดเข็มทอง แล้วก็ใส่สัปปะรดเข้าไปด้วยนะคะ จะได้แบบเอาความเปรี้ยวตัดกับเบคอน ความมันของเบคอนนิดนึงนะคะ จะมาอบใส่หม้ออบไร้น้ำมันนะคะใส่หม้ออบลมร้อนไร้น้ำมันได้เลยนะคะ เอ่อ ไม้เราจะหักออกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันยาวเกินไป ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็ใช้เวลาอบประมาณสัก สัก สิบนาที ไม้ที่เราไปซื้อตามตลาดนะคะ ที่เขาใช้ เอ่อ เสียบพวกหมูย่างไก่ย่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หักออกสักนิดนึงนะคะ จะได้ใส่ให้ในหม้ออบได้นะคะ จะใช้น้ำจิ้มสุกี้นะคะ เขาชอบกินน้ำจิ้มสุกี้ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะประมาณนี้นะคะ สิบนาที แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบแห้งแบบนี้ก็เอาสัก เจ็ดถึงแปดนาทีก็ได้นะคะนี้เราก็หยิบใส่จานได้เลยค่ะอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเรามาชิมกันเลยค่ะ น้ำจิ้มราดนะคะ ชอบน้ำจิ้มเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ชิมค่ะ อร่อยค่ะ อืม ใส่สับปะรดเข้าไปนี่ เปรี้ยวนิดหน่อยแล้วมันจะตัด เบคอนไปแล้วแบบ ลงตัวมากอร่อย ขออีกไม้ค่ะ อร่อยค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ เอ่อสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ